พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Abyss เกมมือถือแนว Action ตะลุยด่านแบบ Roguelike นะครับ โดยในเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าบรรยากาศจะค่อนข้างหลอนนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวละครของเราเนี่ยจะค่อนข้างเก่งตั้งแต่เริ่มเล่นเลย จุดเด่นของเกมนี้อย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของอาวุธที่มีให้ใช้งานค่อนข้างหลากหลายครับ เช่นดาบ เช่นปืน เช่นหอกอะไรแบบนี้ และยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมอีกเป็นจำนวนมากครับ เช่นการลง dungeon ประจำวัน การล่าบอส การลง arena อะไรแบบนี้ งั้นเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นจริงให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ การบังคับก็ไม่ยากครับ มีปุ่มโจมตี มีปุ่มสไลด์หลบนะครับ แล้วก็มีการใช้ skill นั่นเองครับ และเมื่อผ่านไปแต่ละด่านก็จะมี buff ให้เราเลือกใช่ไหม อันนี้ผมเลือกอันนี้ละกัน Ring of Fire ครับ จะได้มีไฟเนี่ยวิ่งวนรอบตัวครับ ศัตรูมาชนเนี่ยก็จะเกิดการเผาไหม้ด้วยนะครับทำให้ศัตรูเสียเลือดเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ เมื่อเราผ่านด่านแรกครับ มันมีให้เราสุ่มของด้วยนะ ก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไรนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ลุยต่อห้องที่สองครับ จะเห็นว่ามีศัตรูโจมตีระยะไกลด้วยต้องระวังนิดนึงเพราะว่า skill ผมยังไม่พร้อมครับ ช่วงแรกที่เรามาเล่นอาจจะตัวละครเราไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เก่งมากเพียงพอที่จะผ่านด่านได้นะ โอเค ด่านที่สองนะครับ เอาอะไรดี เอานี้แล้วกัน Splash X ครับ คืออันเนี้ยเวลาเรายิงโดนศัตรูจะมีกากบาทขึ้นมาอีกทอดหนึ่งครับ หน้าตาของ skill ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ โจมตีโดนเป้าหมายแล้วก็จะมีกากบาทเกิดขึ้นด้วยนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายให้กับคนที่อยู่ในระยะของ skill อีกทีนึง งั้นเดี๋ยวผมเลือกอันนี้ต่อเลยก็แล้วกันครับ Splash แต่ว่าเป็นวงกลมนะครับ คราวนี้ผมยิงโดนศัตรูก็ขึ้นทั้งวงกลมและกากบาทเลยครับ ก็ยิ่งสร้างความเสียหายได้เป็นจำนวนมาก แต่ผมไม่ค่อยชอบพวกนี้เท่าไหร่นะ ผมชอบอีกแบบหนึ่งเลยคือ ที่มันโจมตีแล้วมีคลื่นดาบออกไปครับ แต่ว่ายังหาไม่เจออ้าวอันนี้เดินทางมาถึง wave ที่ห้าครับ เขาจะให้เราเลือกครับว่าเราจะพักผ่อนเพิ่ม Max เอช พี หรือว่ายอมเสีย Max เอช พี บางส่วนเพื่อที่จะเลือก buff นั่นเองครับ ผมยอมเสีย เอช พี บางส่วน นี่ไงได้แล้ว Shock Wave ครับ อันนี้แหละผมชอบมาก ถ้าเกิดเป็นขั้นสามนะบอกเลยว่าอย่างโกงครับผม อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์เกมนี้ขอบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆครับผม มันจะเป็นคลื่นดาบออกไปครับ ถ้าเกิดเราโจมตีโดนศัตรู เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นขั้นเต็มเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวจะเห็นเลยว่าอย่างโหดครับผม อันนี้ต้องคอยหลบศัตรูนะครับ ศัตรูก็ไล่จังเลย skill ก็ใช้ได้ก็ใช้ไปบ้างนะครับ โดยเฉพาะตัวที่มันยิงเราจากระยะไกลเนี่ย ผมเล่นมือปืนไง ผมสามารถที่จะใช้เลเซอร์ยิงทะลุได้นะครับส่วนอันนี้เอาอันนี้แล้วกัน ก็คือโจมตีแล้วก็ระเบิดเป็นวงกลมครับ ขึ้นขั้นสองไปครับผม จะได้แรงขึ้น นี่ไง เบื่อมากเลยพวกต้นไม้เนี่ย ชาร์จยิงจากระยะไกลเลยแล้วกัน แล้ว mana ของเกมนี้จะขึ้นจากการโจมตีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้รัวๆนะฮะ มี cooldown ไม่พอครับ ต้องรอ mana ด้วยเอ่ออันต่อมาเอาอะไรดี เอาเป็น skill ของการใช้อาวุธก็แล้วกันครับ ยิงเลเซอร์จะได้แรงๆนะครับ wave ที่แปดครับ มีตัวยิงระยะไกลไหม ไม่น่ามีนะ ยังไม่เห็น งั้นก็ยิงไอ้พวกนี้ไปเลยแล้วกัน เปรี้ยง โค <laughs> ตรแรงเลยครับ โคตรสะใจเลยเป็นไง เออเหมือนที่ผมบอกไหมตัวละครเราค่อนข้างเก่งนะครับในเกมนี้ แล้วมันยังสามารถอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งขึ้นไปกว่านี้ได้อีกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาไปครับ เอ wave ที่เก้าแล้วนะครับ มีตัวตีระยะไกลครับ ผมหาก่อน พวกต้นไม้ โอเค ชาร์จยิงเลย ปั๊ม มีตัวตามมาเยอะเกินไปครับ ต้องเคลียร์ตัววิ่งตามด้วย ไอ้นี่มันพวกหมีน้ำนี่หว่า ถอยก่อน ยังมีตัวยิงไกลอยู่อีกนะครับ นี่ไงเจอแล้ว ชาร์จยิงให้ตายไปเลยแล้วกัน โอเค จบหมดนะครับ คราวนี้เอาอะไรดี เอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นลูกกลมๆวิ่งวนเราครับ แต่ว่าเป็นธาตุเหล็กนะครับ อันนี้ก็คือจะสร้างความเสียหายเยอะ อ้าว เข้ามาที่แคมป์อีกแล้วครับ คราวนี้เอาเป็น Max เอช พี แล้วกัน เออ เพราะว่ายังไงเลือดแล้วก็มีการ regen ตลอดอยู่แล้วนะครับ ส่วนไอ้ตัวสีฟ้าๆที่มันเป็นเงาเงาสีฟ้าเนี่ยผมอาจจะลืมบอกไป มันเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นแหละ เกมนี้เราเอามาได้สองตัวนะครับ เฮ้ย แป๊บนึง เหมือนผมลืมดูอะไรบางอย่างเลือดผมหายไปอย่างเยอะเลย สงสัยแบบว่าผมบวกบู๊เกินไปไงไม่ยอมหลบไม่ยอมอะไรครับ เลือดหายไปเป็นข้อเลยครับ ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีระยะไกลผมชอบนี่ครับ shockwave ขั้นสองครับผม รอขั้นสามเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรู้สึก <laughs> แล้วการผ่านแต่ละรอบเนี่ยมันมีเลือด drop มาด้วยไง ก็เลยแบบว่าเออ ไม่ได้ตึงเครียดเท่ากับเกมแนวแบบ roguelite จริงๆอ่ะ โอเค น่าจะเริ่มเห็นคลื่นดาบแล้วนะครับ เห็นว่าเห็นคลื่นดาบแดงๆไหม เออ มันจะเป็นการโจมตีแบบระยะไกลนะครับ คลื่นดาบ ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลสามก็จะมีสามคลื่นเลยครับ ยิงทีเดียวนี่คือแบบแสบตาเลยอะ ตัวอยู่ไหนแป๊บนึง เป็นพวกระยะไกลใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่ งั้นก็ชาร์จยิงไปเลยละกันทีเดียวแตก ถ้าไม่ใช่บอสไม่กลัวเลยครับ นี่ไง shockwave เวลสามดูคราวนี้นะขอบอก ยิงทีนี่คือแบบว่าออกกันลืมล่ำลืมล่ำเลยนะฮะ อ่า wave ที่สิบสามดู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 เป็นไง <laughs> คือแบบเอฟเฟกต์โคตรอลังการแล้วก็ตระการตามากจริงๆอะเกมเนี้ย มือถือไม่แรงนี่อาจจะแบบว่ามีกระตุกกระตุกกันได้เลยเนี่ย และไอ้ศัตรูที่ผมเบื่อที่สุดเลยนะ ก็คือไอ้แก๊งต้นไม้นี่แหละครับ มันยิงเราจากระยะไกลไม่พอนะ ถ้าเกิดเผลอโดนขึ้นมา slow อีก โอเค รอบนี้ก็ผ่านไปสบายๆครับ คราวนี้เอาอะไรเดี๋ยวความเร็วในการโจมตีแล้วกัน เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีเอฟเฟกต์เรื่องของการโจมตี แล้วก็มีคลื่นดาบ มีกากบาท มีวงกลมใช่ไหมเพราะถ้าเกิดเรายิ่งตีเร็วเนี่ย ไอ้พวกนี้มันก็ยิ่ง activate หรือว่ายิ่งติดได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ระเบิดระเบ้อเลยครับผม เดี๋ยวมีตัวยิงไกลอยู่ตรงนู้นเหรอ ไม่ใช่นี่หว่า ไอ้พวกแก๊งหมีน้ำ แก๊งหมีน้ำบางตัวมันก็ยิงไกลเหมือนกัน โอเค เรียบร้อยครับผม เติมเลือดหน่อยดีกว่าไหม เออ เติมเลือดหน่อยดีกว่า เพราะว่าเลือดผมหายไปเยอะเหมือนกัน จะได้ regen เลือดได้ดีขึ้นนะครับ wave ที่สิบห้าแล้วครับ ใกล้ถึงบอสละ ไม่มีตัวตีไกลใช่ไหม โอเค นี่เป็นไงล่ะ ยิงแป๊บเดียวแตกขอบอก เริ่มมีตัวยิงไกลมาละ อือหือ หมดยังระยะใกล้หมดแล้วครับ ยิงระยะไกลไปตูมแตกบ้างไหม แตกบ้างครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ยิ่งเราปล่อยลูกน้องไปกัดเลยก็ได้เนี่ย ถึงจะไม่แรงแต่ก็ต่อได้เรื่อยๆครับคือลูกน้องเราเดินไปหวดเลยอะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีบางตัวที่เป็นหมอกพิษครับผม ก็คือเดินไปกลางหมอกพิษศัตรูเสียเลือดเรื่อยๆอ้าวมี wave ที่สองถอยก่อน มือถือเริ่ม frame rate ร่วงแล้วครับ ชาร์จยิงเปรี้ยงโอ้โห เลือดผมจะหมดแล้วครับ คือข้อเสียอย่างหนึ่งของเกมนี้อย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคือเนื่องจากเอฟเฟกต์มันตระการตามากจนเกินไปอ่ะเราเลยไม่เห็นว่าศัตรูมันยิงเรามาตอนไหนไง คือแบบอันตรายมากจริงถ้าเกิดเห็นเลือดลดเนี่ยก็ลองด้อมๆมามองดูก่อนนะครับอย่างเช่นที่ผมโดนยิงคือเป็นระดับบอสนะ บอสมันยิงลูกบอลมาแล้วลูกบอลมันแตกเห็นปะแล้วมันแตกอีกรอบนึงอ่ะทำให้ผมไม่ได้สังเกตไงก็เลยหลบไม่ค่อยได้ ก็ถอยยิงถอยยิงเอาแล้วกันครับเพื่อรักษาเลือดนี่ผมจะตายแล้วเนี่ย ถอยยิงถอยยิงเอา อยู่ไหนละอยู่นี่ ใกล้ตายอย่างโอเคเรียบร้อยครับผมคราวนี้เอาอะไรดีวะเนี่ย เพิ่มกากบาทดีไหมเออเพิ่มกากบาทหน่อย โอ้ยเลือดเหลือแค่นี้ครับไม่น่าจะถึงบอสแล้วล่ะแหม เลือดเหลือแค่นี้บอกได้เลยว่าอันตรายโคตรๆครับต้องเล่นดีๆครับ ชาร์จยิงเปรี้ยงโอเคมีตัวระยะไกลอยู่ฝั่งนู้น อืมผมว่าผมแตกแน่เลยนี่ไงคือเนื่องจากอันนี้เป็น ability ของอุปกรณ์ผมนะครับถ้าเกิดว่าจะตายเนี่ยมันจะกางโล่ครับชัดเจนเปลี่ยน โอเคโอ้โหโดนต้นไม้ยิงครับ ยิงแรงไม่พอมันสโลผมด้วย โอเคเรียบร้อยมาอีกเวฟนึงแล้ว ต้องระวังต้นไม้วิ่งดูก่อน โอ้โหเฮ้ยโดนหมีน้ำ ต้นไม้ไม่มีเนาะ เฮ้ยมีนี่หว่าอยู่ด้านล่างเก็บหัวใจก่อนเจอหัวใจเก็บได้เลยนะครับไม่ต้องรอผ่านด่าน ถ้าเกิดรอผ่านด่านก็ได้นะอันนั้นเราไม่ต้องเก็บเองคือมันจะไหลเข้าตัวเลย แต่คือสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเดินเก็บก็ดีนะ <laughs> โอเค ไม่มีการฟื้นเลือดด้วยเอาโจมตีเร็วก็แล้วกันครับ โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานี่คือเวฟที่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ เจอต้นไม้ครับถอยก่อน ยิงงัดหน้าไปเลย เปรี้ยงด้านล่าง skill ธรรมดาไปเปรี้ยงโอเค ถอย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 อย่าให้โดนยิงครับ dash ได้ dash แต่อย่า dash ถี่เกินไปนะครับเกมนี้มันมี cooldown ของการ dash ด้วยนะครับจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ยหัวใจหัวใจหัวใจ โอเค ในเลือดกลับมาหน่อยก็ยังดี ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้นะ wave แรกๆที่ผมยอมเสีย Max เอช พี เพื่อซื้อ buff อะผมจะไม่ทำเด็ดขาดเลยผมจะเอา Max เอช พี เยอะๆเลย โอเค หมดยัง โอเครอดไปได้ครับผมรอบนี้เอาโจมตีธรรมดาแล้วกันครับให้มันแรงขึ้น wave ที่สิบแปดครับ มีหมีน้ำหมีน้ำมันตีระยะไกล ยิงไป ยิงไป โอ้โหเยอะเกินว่ะโอ้โหตายตายตายติดครับผมคือ cooldown ของการสไลด์ก็หมดแล้วมาติดแบบนี้ครับก็ต้องตายไปตามระเบียบแต่ว่าเกมนี้ใช้เพชรฟื้นคืนชีพได้นะครับหรือจะดูโฆษณาก็ฟื้นคืนชีพได้ด้วยเช่นเดียวกันและแล้วก็มาถึงบอสจนได้ครับควีนเมดูซ่านะฮะไม่รู้ว่าจะไหวไหมยิงไปก่อนเลยละกันครับไม่รู้ด้วยว่ามันโจมตีระยะใกล้ระยะไกลครับมองไม่เห็นเลยครับผม skill ของเรานี่โออาอลังการมาก อ๋อมันอยู่ทางนี้สินะ เคลียร์ลูกกระจอกก่อนละกัน เหมือนบอสมันไม่ค่อยตีไงไม่รู้แฮะ ลูกน้องมันตีซะเป็นส่วนใหญ่หรือว่าเป็นสายบัญชาการโอ้ยไม่นี่ว่าโอ้โหโดนเป็นเต็มเต็มห้าพันกว่าถอยไม่ทันครับเพราะว่าผมกำลังโจมตีอยู่ไง โอ้โหยิงแทบไม่เข้าเลยครับ น่าจะมาไม่ไหวจริงๆครับโดนไปอีก ห้าพัน แตกครับผม ทีนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมไปต่อไม่ไหวเนี่ยให้ทำยังไงดีใช่ไหมครับก็แนะนำให้ไปรับรางวัลก่อนดูด้านซ้ายครับมันจะมีพวกภารกิจอะไรพวกเนี้ยนะทำเสร็จปั๊บก็ได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวพวกเนี้ยเราเอาไปอัปเกรดตัวละครหรือเปิดกระชับปองได้ด้วยนะอะไรก็มีอันนี้ด้วยนะครับเป็นภารกิจมือใหม่นะครับก็รับให้หมดเลยครับเจอจุดแดงๆรับให้หมดเสร็จแล้วให้มาที่เมนูแรกสุดเลยครับบนหัวผมเลยครับ Spell Stone นะครับมันคือการเปิดกระชับปองนั่นเองครับถ้าเกิดว่ามีตั๋วก็เปิดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันจะใช้เพชรนะครับเนี่ยแหละก็มีอยู่ สี่พัน กว่างั้นเปิดเลยกันแล้วกันนะครับมา สองพันหกร้อย เพชรได้อะไรบ้างครับมาดูกัน โอ้มีเปลี่ยนสีครับผมอันนี้เป็นชุดเกราะใช่ป่ะเออเป็นเสื้อผ้านั่นแหละนะครับระดับสีม่วงนะครับโอ้โห ค่อนข้างเค็มเลยครับคือได้อุปกรณ์ระดับสีเขียวกับสีน้ำเงินแต่ว่ามีสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะคือเราดูโลโก้ได้มันมีบอกอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่ผมพาไปต่อสู้ด้วยอ่ะนั่นแหละนั่นแหละตัวนี้แหละเหลือตัวอีกสามใบจัดไปเลยกันละกันนะครับ skip เลยละกันเนาะลุ้นเลยครับว่าเราจะได้ของดีๆกับเขาบ้างไหมอ่ามีสีม่วงมาก็ยังดีครับ อีกอันนึง โอเคตามสภาพครับผม หลังจากนั้นให้ลองมาเช็คที่กระเป๋าดูนะครับเพราะว่าบางทีเราไปทำภารกิจมาเนี่ยมันจะได้ของที่เราต้องมากดเปิดใช้อีกทีอะลองกดเปิดดูเลยก็แล้วกันครับบางทีก็จะเป็น item ที่ใช้ในการอัปเกรดอะไรเงี้ยบางทีก็จะเป็นอุปกรณ์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็ลองมาเช็คดูก่อนนะ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ระบบ character นะครับเมื่อกี้เราได้สีม่วงมาใหม่ใช่ไหมอ่ะใส่ให้เรียบร้อยเลยครับส่วนสัตว์เลี้ยงอย่าลืมใส่นะเนี่ยด้านล่างนี่แหละครับก็ผมมีสองตัวก็ใส่ให้หมดทั้งสองตัวเลยส่วนการอัปเกรดจะอยู่ที่เมนูนี้นะครับก็คือถ้าเกิดมันขึ้นจุดแดงๆก็แสดงว่าสามารถอัปเกรดได้มันมีการอัปเกรดหลายส่วนนะเช่นตรงนี้ครับอัปเกรดแล้วจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมแต่มันจะขึ้นอยู่กับเลเวลของ ไอ ดี ของเราด้วยครับ อัปเกรดส่วนต่อมาจะเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยต้องไปหาคัมภีร์มาก่อนนะครับถึงจะตีบวกได้และคัมภีร์มันจะแยกตามประเภทเลยเช่นเสื้อผ้ากางเกงอาวุธอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับสัตว์เลี้ยงก็มีเหมือนกันเห็นไหมอัปเกรดได้ด้วยนะครับก็ถ้าเกิดจะอัปเกรดก็กดด้านล่างได้เลย แค่นี้แหละง่ายๆครับผม นอกจากนี้ด้านซ้ายนะครับยังมีคำสั่งอีกอันนึงคือ synthesis นะครับซึ่งอันนี้มันจะเป็นการผสมอ่ะเหมือนกับเป็นการเลื่อน rank อ่ะอย่างเช่นในพวกนี้เป็นสีขาวใช่ไหมอ่านั่นแหละถ้าเกิดว่าเราหาของซ้ำมาได้นะครับมันก็จะเลื่อน rank กลายเป็นสีเขียวได้ ส่วนการ reset ก็คือ reset อุปกรณ์ที่เราตีไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าอุปกรณ์ที่ผมตีอ่ะมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ผมติดอยู่กับตัวไงมันเลยไม่ขึ้นมาให้ reset นะครับส่วนอันสุดท้ายคือการย่อยของนั่นเองครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดย่อยเนี่ยจะได้เงินแล้วก็ได้รับคัมภีร์เพื่อใช้ในการอัปเกรดมาครับ ส่วนนั้นต่อมาเป็นการอัปเกรดเลเวล skill นะครับซึ่งมันจะแยกตามอาวุธเลยนะครับแล้วก็เพิ่งเห็นว่าแต่ละอาวุธเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่ง skill ด้วยนะเราก็ต้องหาตัวหนังสือให้เจอก่อน แล้วหนังสือ skill หาที่ไหนใช่ไหมครับก็ให้ไปที่ร้านค้าก็ได้นะครับมันจะมีให้เราแลกอยู่แต่ว่าจะเป็นการแลกด้วยการใช้แต้ม arena นะก็คือต้องให้ arena เปิดก่อนนั่นแหละถึงจะมาแลกได้หรือไม่ก็ลองไปดูพวกแพ็กเกจต่างๆครับเผื่อเขาจะมีการรวมไอเทมมาขายแต่อันนี้ต้องเติมเงินแล้วไง หรืออีกวิธีหนึ่งคือท่านผู้ชมเนี่ยต้องเปิดระบบกิลก่อนแล้วก็เข้าไปในกิลนะครับมันจะมีพวกภารกิจให้เราทำอ่ะเช่นการ donate การแชทการไปผ่าน main quest อะไรเงี้ยนั่นแหละก็ทำให้เรียบร้อยนะครับเราจะได้รับพวกแต้มกิลมาใช่ไหมแล้วเราก็เอาแต้มกิลนี่แหละครับไปทำการแลกเปลี่ยนหนังสือ skill ได้แต่ว่ามันใช้เยอะเหมือนกันนะ ส่วนนั้นต่อมา Magical Training นะครับอันนี้คือเป็นการอัปเกรด status ตามส่วนเลยครับถ้าเกิดว่าเราได้ยามานะครับก็อัปเกรดได้เลยเนี่ยมันตาม status เลยครับมีห้า status ครับผมส่วนอีกอันนึง Magic Enhancement นะครับอันนี้เราต้องพิจารณาดีๆครับเพราะว่ามันแยกเป็นห้า status เหมือนกันแต่ว่ามันจะมีไอเทมบางชนิดที่มันใช้ร่วมกันอยู่เพราะนั้นก็อาจจะไปเอาในส่วนที่ท่านผู้ชมชอบก่อนก็ได้อย่างเช่นผมเนี่ยจะเน้นตีแรงก่อนผมก็เลยจะอัปเกรดพวก Physical Attack ก่อนอะไรเงี้ยอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราเก่งขึ้นได้คือตรงนี้เลยครับ Monster Codex นะครับคือยิ่งเราจัดการ Monster ตัวนั้นไปเยอะๆนะครับเราจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับ ส่วนการตั้งค่าจะอยู่ด้านซ้ายบนครับคลิกที่ชื่อเราก็ได้ครับมันจะเปิดรายละเอียดขึ้นมาเช่นการเป็นภาษาก็ตามที่เห็นนะครับว่ามันไม่มีภาษาไทยนะการปรับพวกกราฟิกแล้วก็ เอฟ พี เอส การปรับเสียงอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วนคนที่อยากเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็มีคำสั่งลบ ไอ ดี ด้วยนะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามอย่างใกล้ชิดครับ